สวัสดีด้วยนะครับกับผม PeaceWalker แล้วก็กับรายการ CASTLEGAMER กับต่อมาที่ World of warplanes นะครับนี่คือสำหรับนี่คือ part ที่ 4 ของผมนะครับ และผมเล่นมานานนับตั้งแต่ part ที่ 3 คงไปสัก 2 อาทิตย์ได้มั้งผมก็ได้ หนึ่งในความฝันที่ผมอยากได้มานานครับ ก็คือเครื่องบินเจ็ต ก็ใช่นี่มันเจ็ตแหละครับ FJ-1 Fury นะครับ ของบริษัท North American แต่ ผมขับมันสักพักผมก็อัปเกรด 12.7 มิลลิเมตร M3 นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Airframe X ไม่ใช่ <laughs> FJ1 Fury ได้นะครับ จาก XXJ ส่วนเครื่องยนต์ผมคิดว่ามัน เสียเวลานะครับ พอดูแล้วมันไม่ได้เพิ่มมาหาเลยมาก แต่มันก็ลด maneuverability มากกว่านะครับ เสียเวลาแต่เพิ่มความเร็วซึ่งผมไม่อยากได้มัน ส่วนเซอร์ไว้ ผมก็พอเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อย อย่างเช่นน้ำมันถังดับเพลิงครับ แล้วก็กระสุนไฟ ซึ่งที่ผมเพิ่มถังดับเพลิงกับน้ำมัน เพื่อความจำเป็นนะครับ เพราะว่า น้ำมันนี้ช่วยเร่งความเร็วได้ ส่วนไอ้ถังดับเพลิงเนี่ย คือรุ่นที่ 10อะไฟไหม้ง่าย ผมก็เลยต้องซื้อ ใช่ 3,000 ต่ออัน <laughs> ในครั้งเรียกทุกครั้งเสีย 3,000 นะฮะ Exterior ไม่ต้องพูดถึงผมเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย โอเค กลับมาที่ home กันต่อนะครับ ที่จริง ก็คือว่าผมเล่นมา 1 เดือนแล้วสำหรับอีหาลำนี้ Maneuverability ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่น 9 292 นะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ มา และผมจะบอกให้ว่าวันเมื่อวันก่อนหรืออาทิตย์ที่แล้วก็ไม่รู้ เป็นวันครบรอบ 15 ปีครับของWargaming.net นะครับเขาแจกเครื่องบินลำนี้มา i15 DM2 ต่างจาก i15 รุ่น 2 ตรงที่ว่าเพิ่มอาวุธขึ้น เพิ่มความเร็วเครื่อง แล้วก็ติดPulse Jet นะครับเขาเรียกว่า Pulse Jet ผมไปดูข้อมูลมาแล้ว นั่นก็คือ DM2 Pulse Jet นะครับเพิ่งเป็นเจ็ตรุ่นแรก ๆ เลยของรัสเซีย แต่มันไม่เป็นทางการเท่าไหร่ มันไม่ได้ถูกใช้งานจริงๆหรอกครับ ถ้ามีจริงๆก็คือจะเป็นมิเชอร์ชมิดนะครับ 262 มาผมจะขับมันยังไงดี ถ้าเข้า Standard Battle คงล้อเป็นชาติ ผมว่าเสียเวลากับทีม training มันหน่อย นะครับ Create Battle ไม่ต้องสนด่านหาอะไรมาก ผมต้องเอาด่านที่มันดีๆ ชอบเพลงด่านเนี้ยครับ National Park เขียนแม่งเลย <laughs> เอาเยี่ยๆหน่อย โอเค เคลียร์เลยครับ แบบนึงนะครับ โอเค ด่าน National Park นะครับ รุ่น9รุ่น10 โอเค ระหว่างนี้ขอตัดคลิปสักครู่หนึ่งเพราะผมจะใส่เครื่องบินอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ มาทดสอบ Fire Power กันสำหรับเครื่องลำนี้ FJ-1 ของผม มา Hit Point 300 ถือว่าเยอะมาก Fire Power ประมาณ 400
Let's go.
โอเคครับนิ่งเสียงเจ็ตมันจะดังนะครับปัญหา แต่ผมปรับเสียงไว้เรียบร้อยแล้ว และข้อดีของเจ็ตคือไต่ระดับง่ายนะครับ แล้วก็นิ่งได้นานด้วย เรียกไม่ฟัง โอเค เป้าหมายแรกครับ มี skill จับวัตถุประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ก็คือต้องเล่นไปให้ถึง 100% นะครับ
Good hit.
คือมา
That's one down.
Head on attack ได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องบินลำนี้ Fire Power 400 แต่ลำนั้นน่ะแค่ 450 นะครับ Fire Power เลยน้อยกว่า ช้ากว่า เปิดแฟลชเลยครับ เปิดแฟลช
Good hit.
เรียบร้อยอีกลำหนึ่ง
That's two down.
สอบ Fire Power นะครับด่านนี้เฮ้ย
That's three down.
ตกเลยโอ้มีอะไรวะเรียกว่าอะไรจำไม่ได้เคยเจอในเน็ต
Good hit.
ที่หางเครื่องแล้วมันจะเป็นทางทางกันนะครับจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร
Enemy damaged.
แต่ในภาษาทางการบินเรียกว่าเอวหมานี่แหละครับ เกิดจากการเผาไหม้ความร้อนสูงครับ
Good hit.
จะมีที่เลยครับ
Enemy damaged.
โอเคสภาพเครื่องมันได้ภายใน 100% อันนี้คือแบบครับ
That's four down.
สำหรับคนที่เล่นอยู่ ขอให้ทีหลังแล้วกันนะ มีชื่อให้เลยเนี่ยเห็นชัดเจน
Good hit.
เนี่ย
That's five down.
5 ดาวเป็น3สุดท้ายตายหาแน่ เอาไอ้แท็กนี่
Enemy damaged. That's another down.
เดี๋ยวจะบอกลืมบอกไปนะครับว่าถ้าฆ่าตัวอยู่มากๆกิวจะบอกอดีตดาวนะครับ บอก
Victory is in sight.
ถ้าได้ยิงแล้วบินเรื่อยๆหลังไม่เห็นโคตรแม่งเลยครับรู้ดูเฉยๆเลยเว้ยมันไม่ได้หัวเชี่ยชนแม่งเลย โอเค กด X เพื่อล็อกเป้ามันง่ายๆเลย แต่ว่าเป้าหมายเยอะเอาไม่ทันไม่ โอเคช่างมันเถอะครับ
Victory is ours.
แบบทดสอบของผมผมจะตั้งให้ว่า ตั้ง TSS 3 3 ลำ TSS 1 5 ลำ จัดการให้หมดภายใน 100% ถ้าทำได้ คุณเก่งมาก อีกเสียตังค์ไปเยอะ โอ้โห อีกลีรูมนะครับขี้เกียจเล่นอีกรอบหนึ่ง <laughs> มันเปลืองตังค์ เสียไปเยอะแล้ว โอเคนะครับ มาผมจะบอกชื่อผมให้ นี่ครับ PeaceWalker 1329ครับ add ผมได้ตรงนี้ Contact Search Player สมมุติลองชื่อผมไปครับ เอา อย่าบอกว่าไม่มี เอาอีหวย ชื่อตัวเองหาไม่ได้แล้วนี่หว่า โอเคครับ จะบอกให้ว่า player ส่วนใหญ่ในเกมนี้ รู้จักผมในนามพีคนะครับ <laughs> ต่างชาติเขาเข้าใจเอาหมายครับ แต่สำหรับเพื่อนพ้องผมเห็นเป็นผี <laughs> ก็จริงเนี่ยครับ เดี๋ยว นี่คือรุ่นที่ 9 นะครับ ถ้าผมจะบอกให้เปิดเทคทีให้ดูนะครับ นี่ครับ รุ่นที่ 10 ของผมอะ F86A Sabre นะครับ ซึ่งประเทศไทยใช้ F86F นะครับ เท่าที่ผมดูมากับ F86L Sabre Dog ไปดูประวัติในวิกิพีเดียได้ แต่ผมไม่มีเวลามามัวนั่งอธิบาย นอกจากว่า มาศึกษาและวันนี้ นอกจากแนะนำเจ็ตแล้ว ยังจะบอกวิธีการตรวจเช็ค status เครื่องบินนะครับ Hit Point Hit Point ไม่ต้องสนหาเลยมากดูเฉยๆ Fire Power ดูด้วยว่ามันจะถูกไหม อย่างก็มันจะบอกเป็นแค่ว่าติดอาวุธชนิดนี้กี่กระบอก สมมุติว่า 12.7 มิลลิเมตร M3 นะครับ 6 กระบอก แม่งผมจะบอกมันตรงไหน มันติดตรงหน้าเลยเนี่ย เนียนไหมเนี่ย Cowling Mount Weapon อ่ะ หรือไม่ก็ Synchronize อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปดูก่อน Synchronize หรือ Cowling Mount วะ โอเค Cowling Mount ผิดปุ่ม Air Speed นะครับ Air Speed จะมีเยอะหน่อยครับ ก็คือ Top Speed at Sea Level ความเร็วเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณ 756 ครับสำหรับเครื่องบินผม นั่นก็คือแบบเร่งแล้วนะครับ และ ความ Top Speed at Base Altitude ความเร็วสูงสุดในความสูงที่ดีที่สุดนะครับ ประมาณ 840 Optimum Altitude เป็นหลักเมตรแบบเมตริกนะครับ ความสูงสูงสุดที่มันจะทำได้แบบสูงสุดก็คือ 1,968 เมตร เหนือพื้นดินก็คือ 1 กิโลนั่นเองนะครับ Maximum Dive Speed ความเร็วดิ่งนะครับ ความเร็วสูงสุดในการดิ่ง 970 ถ้าเกินพันนี่ โหกูยอม เรียกว่าอะไรดี ไม่เอา Stall Speed นะครับ ก็คือความเร็วต่ำสุดนะครับ ถ้าต่ำจากนั้นก็ร่วงแล้ว คือ 145 ถือว่าดีนะฮะ Rate of Climb M ต่อ S นี่คือเมตรต่อวินะครับ เขาเรียกว่าอะไร อัตราการปีนนะครับ 36.6 33.6 เมตรต่อวินาที Optimum Air Speed ความเร็ว และความสูงจุดนั้นก็คือ 544 ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมกะจะแค้นแต่รุ่นที่ 8 แล้ว แต่เผอิญว่า ผมเจออาบูมานั่งทักอยู่ได้ หรือเปล่าวะ เล่นกับอาบูเลยไม่ค่อยว่า เพราะตอนนั้น ผมร้อน XP เพื่อได้รุ่น 9 นี่แหละ เก็บก่อนนะ Maneuverability นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับในการรบ ถ้าเครื่องบิน Maneuverability ต่ำ อย่าไปใช้ dogfight สู้นะครับ หรือต่อสู้แบบเสี่ยงตายแบบว่าผ่านโผนเลยอะไรพวกเนี้ย อย่าเด็ดขาด ถ้า Maneuverability ต่ำกว่า 240 อย่าเด็ดขาด ควรจะโจมตีแบบ Head on Attack ถ้า Fire Power สูงกว่า นะครับ Maneuverability จะมีก็แค่ average time to turn หรือ การไต่ระดับ ไปสู่จุด เขาเรียกว่าอะไรอะ ระยะเวลาเฉลี่ยในการหมุนครบ 310 องศาคือ 28 วินะครับ 25 วิ Rate of roll มุมองศาในการปีนสูงสุดคือ 150 องศาครับ Controllable การควบคุม 100 แต้ม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะวัดกันทำเชี่ยอะไร ซึ่งก็คือว่า เทคโนโลยีนี้คือเทคโนโลยีอย่างสงครามโลกนะครับ จึงไม่ค่อยพบประวัติเครื่องบินลำนี้มากในสงคราม แต่ F86A เจอแน่นอน และ ก็คือว่า option ผมไม่รู้ว่าให้ดูไปยัง แต่มีแน่นอน นะครับ ซึ่งเครื่องบินจะบอกให้บอกแล้วผมจะแนะนำ วิธีการทำให้เครื่องบินเป็น premium status นะครับ เพื่อปั๊ม XP นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดพักสักครู่หนึ่งนะครับ มาต่อ วิธีทำให้เครื่องบินเป็น status นะครับ ผมจะสาธิตตัวอย่างในลำไหนดีอะ1 2 3ก็คือจะบอกให้ว่าคุณต้องอัปเกรดทุกอย่างทั้งหมดในโมดูลของเครื่องบินแต่ละลำ แล้วก็พัฒนาเครื่องบินรุ่นต่อไปถึงจะได้ premium status มานะครับ สมมุติว่าผมยังพัฒนาทั้งหมดนี้แหละ แต่เสือกลืมไอ้นี่ เราไปซื้ออีหานี่ คำถามก็คือว่ามันจะเป็นได้อีกไหมครับ จะบอกแค่ตามตรงว่าได้ ถ้าคุณเพียง ซื้อหรือพัฒนาไอ้เหี้ยนี่ ได้แน่นอน โดยที่ว่าคุณต้องมีรุ่นต่อไป หรือเปล่าพัฒนารุ่นต่อไปเสร็จแล้ว ถึงจะสามารถทำ status ได้ง่ายขึ้น outboard weapon รวมด้วยนะครับ ต้องอัปเกรดถึงจะเป็น status premium นะฮะ ส่วนเครื่องบินที่ผมคิดว่าไม่น่าสนใจเลย มีเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติการใช้งานของเครื่องบินทุกสายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ bye.